วิธีการต่อใช้งานเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติรุ่น STY ห้า KVA ขั้นตอนที่ หนึ่ง การต่อสายเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ เราจะทำการเปิด terminal ด้านหลังเครื่อง โดยนำสายจากมิเตอร์การไฟฟ้า เข้าไปที่ Input ทั้งสองเส้น คือ L และ N ส่วน Output ต่อไปยังตู้คอน sumer เพื่อใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการค่ะ และทำการต่อสายกาวเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟรั่ว ส่วนช่องจ่ายไฟขาออกทั้งสองช่อง สามารถนำอุปกรณ์ไฟฟ้ามาต่อใช้งานได้ แต่ไม่เกิน สิบ แอมป์นะคะ ขั้นตอนที่ สอง การเปิดเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ เราจะทำการโยกเบรกเกอร์ทางด้านขวามือ เพื่อเลือกชนิดของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะต่อใช้งาน ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ให้โยกเบรกเกอร์ไปในตำแหน่ง normal แต่ถ้าใช้งานกับปั๊มน้ำภาคเกษตร เช่น ปั๊มน้ำบาดาล ปั๊มน้ำหอยโข่ง ให้โยกเบรกเกอร์ไปในตำแหน่งปั๊มค่ะ เมื่อเราทำการเลือกอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ให้โยกเบรกเกอร์ทางด้านซ้ายมือไปในตำแหน่ง on เพื่อทำการเปิดเครื่อง เครื่องจะทำการนับถอยหลัง หก วินาที แล้วจึงจ่ายไฟขาออกให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ